ลากันแหละ
กุล่า
กุล่าเจ้าแต่ว่า
เพราะว่าส่วนมากจะเป็นกุล่าด้วย
น้องแม่กุล่าน่ะแต่ว่า
เจ้าคุลานี่ชื่อแต่ชื่อเปิ้นชื่อหยัง
ชื่อเนี้ย
อืม
ลืมมาคุลาที่ไปถามภาษา เขาก็จำมาได้
เดี๋ยวถามอ่านก่อน
เจ้าเปิ้นเป็นครูประจำชั้นกะ
เจ้าประจำชั้นอนุบาลค่ะ
อ๋อ
เปิ่นถึงว่าถ้ามีอย่างครูลาเนี่ยเปิ่นจะบอกว่า
เปิ่นจะสังเกตเปิ่นจะดู
เออว่าเป็นจะอันจะอันจะอันนี่
เจ้า
เจ้าคือเหมือนครูแนะแนวของโรงเรียน
เปิ่นจะดูแลเขาเจ้า
เจ้าประมาณนั้น
เจ้าครูแนะแนวให้แกแม่เจ้า
ทีเดียวกันนะ
โทรโรงเรียนครูครูโรงเรียนต่างๆของผอ
เปิ้น
ผอมีแหละนี่ก็ครูดำเนี่ย
คุณสันทร
ไอ
ครูจันทร
จบจบมา
กรุณา
หลังจากที่จบมาแล้ว
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวก็ผอบอก
ที่ไปติดต่อที่ไอ้ปัญญานุกูลนี้ เราไปวันที่สิบ
สี่วันกับนี้
สิบแปดเนาะ
หมดแต่สิบแปดนี่เจ้าแต่ว่าสมัคร
สิบแปดที่ใครไปส่ง
น้องเจ้า
เอา ไปไปส่งนี้เราเราได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรอย่าง
ค่าค่ารถเจ้า
หนึ่งค่ารถ
ค่ารถเติมน้ำมันให้เปลี่ยนมาเจ้า
เจ้า
นั่นน่ะ
อ๋อเฮ้อเป็นค่ารถเฮ้อ
เจ้า
แล้วก็ไปอยู่โรงเรียนท่านเปิ้นให้อยู่กี่ปี
ช่วงนี้เป็นโควิดเจ้าเปิ่นบ่ให้เยี่ยมบ่อย
ครูจันทร
เจ้า
เจ้าแต่ว่า
ถ้าจะเยี่ยมแล้วถ้าถ้าเปิ้นจะเฮ้อเฮ้ออยู่ห้านกี่ปีเปิ้นที่ตกลงกันที่คุยกัน
ครูจันทรเนี่ย
เรียนกี่ปี
เอ่อ ก็ต่อความสามารถเปิ่นจนจนเรียนจนจบมพุทธเจ้ามหกบ่กะ
อ๋อเฮ้อจบมหกตอนนี้คือไปเข้ามหนึ่ง
เจ้า เจ้า
จะจบมหก
เจ้า
แล้วช่วงที่เราอยู่นี้ค่าใช้จ่ายเราได้จ่ายอะไรอย่างก่อนเพื่อเปิ้นเพื่อโรงเรียนสนับสนุนโรงเรียน
เออผมได้จ่ายแล้วเพียงแต่ว่า
ไม่ได้จ่ายถือว่า
เรียนฟรีอยู่ฟรี
เจ้ากินฟรีอยู่ฟรีผู้ปกครองก็
จะเสียค่าเดินทางไปหาเขานั่นแหละ
เจ้า
ซื้อของกินของอะไรไปให้เขาปะฮับเช้าเขากินเขาใช้อะเจ้าเนี่ย
อืม ของใช้ส่วนตัว
เจ้า
สบู่ยาสีฟันนี่เป็นของโรงเรียนเปิ้น
เจ้า โรงเรียนเปิดเจ้า
เจ้านอกจากว่าเราจะให้ค่าขนม
แล้วแต่แกอยากกินหยัง เจ้าขนมขนมอย่างเจ้า
เจ้า อันนี้เป็นเป็นปีงบประมาณปีงบหกห้า นี้มหนึ่งเนาะ
เจ้า
มหนึ่งมสอง หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปด หกเก้าเจ็ดศูนย์ ปีเจ็ดศูนย์นี้คิดว่าจะจบมหก แต่เขาครูเขาก็จะประเมินอันนี้ไป
เจ้าเจ้า
ปกติภาคบังคับเป็นมสาม โรงเรียนนี่ถึงมหกกะ
อืม เจ้าใครถึงมหก สี่ร้อยกว่าคนเลยเจ้า เจ้าหมอใหญ่มีเจ้ามีมีมีมหกมหก
เจ้า ถ้าสมมุติว่าไปนี่เราไปถ่ายรูปน้องเปิ้นนี้ได้ก่อน
ได้
เดี๋ยวต้องขออนุญาตทางครูเปิ้นไป
อ๋อเพิ่น
เดี๋ยวแวะไปแล้วก็ไปจะไปถ่ายรูปที่ท่านเอา
เอง
เจ้า
เนาะว่าพอภาพวันนั้นที่เรามานี้ได้ได้รูปน้องก็ละ
ได้แล้วอ๋อเจ้า
เจ้าแล้วก็ตอนนี้จนถึงที่สิบหกนี่ผู้ปกครองไปส่งละแล้วก็ไปถ่ายรูปตัวท่านถือว่าเราได้ส่งต่อจบไปแล้วเคสนั้น
เจ้า เจ้านายก็มาถ่ายด้วยกันแล้ววันนั้นเนาะเจ้าได้น้องบัวได้แล้วเนาะเนาะ
เจ้า ค่ะ แล้วก็ของของคนที่สอง แล้วแล้วน้องคนนี้เป็นลูกไข่
ลูกของหลานเจ้า
ลูกของหลาน
เจ้า
หลานนี้เป็นลูกของพี่
เลนเจ้า
เป็นเหลนเจ้า
เจ้า
อ๋อ มาอยู่เนี่ยน้อยๆกันสิคะ
บ่ออกจากตองมากับเป็นของเปิ้นแล้ว
อ่ะ ออกมาก็มาอยู่นี่เลย
เอออยู่กรุงเทพเลี้ยงเอาเต้าอำปล่อยมันเต้าเต้าได้สักสองสามขวบปิกมาอยู่บ้านเลยอ่ะ
เจ้า
อยู่กับยายมอนยายมอนยาย
เอาอันได้ เคส แล้วไอของ ที่จักสานนี่เหรอ ที่จักสานของเรานี่น้องเบียร์
ของ
ของของน้องยาน้องเนี่ย
ไอไม่หลวงหนูอยากจะได้ภาพ ที่นั่งรวมกันของสมาชิกนะสักสี่ห้าคน
อ๋อ อีเผื่อได้หายไปก่อน
แล้วก็คือ
ไทยกับมีกับ
ที่หายแล้วอ่ะ
เออมีมีภาพ
อยู่ในใน
ส่งมาตัวนี้อ๋อ
อ่าโอเค
น้องเบียร์มี
ได้ได้เจ้า
เจ้ามีหมดอ่ะ
ค่ะ
น้องเบียร์เนาะ
จะไปหาน้องมาได้เจ้า
แล้วไอ วันนี้ค่ะ
อ๋อเอาอันเอาเบอร์ เบอร์หอครูครูเนาะ
เจ้าพอพี่ไปจะไปถ่ายรูปก่อน
เอาเบอร์ที่เปิ่น
หรือไม่ ไม่ก็วันพรุ่งนี้ไม่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้
ตัวต้องบอกว่า เปลี่ยนผู้ปกครองของใครด้วยนะ
พี่พี่พี่โทรไปบอกครูก่อนก็ได้แล้วเจ้าว่าจะมีนักพัฒ
เจ้า
พัฒนาชุมชนเข้าพบ
เจ้า
เจ้าประสานคนให้เหี่ยก่อน
เจ้า
เจ้าประสานที่โรงเรียนนะคะ
โรงเรียนประจำให้ครูเนี่ย
เดี๋ยวพี่ประสานทางโรงเรียนกรรม
คุณแนนเจ้า
มองบ่เห็นโรงเรียน
อ๋อไอโอเจ้า
คุณแนนเจ้า หอ
อ๋อคนนี้มีครูประจำเลยกะ
พี่ประสานครูก่อนเนอะพี่เนอะพี่พันเนอะ
คุณหอ จำหอ
ประจำครูประจำหอกันนี่
อืมคุณครูประจำหอ
อ๋อ
ครูครูผู้ดูแล
โทรโทรศัพท์ไปคุณครูเออคุณครูแดเจ้าเหรอคุณครูเจ้าขอน้องกันจินน้องกันจะมาหาโทรศัพท์เจ้า
อ๋อชื่อเล่นชื่อน้องการเนาะ
เปิดมาหาโทรศัพท์เลยกะ
เจ้าน้องกันเจ้า
น้องกัน
เด็กชายกิติพันธ์คงทองสังคำ
เจ้า
มันอยู่สอนตัวคุณนะบวกกัน
ไหนแล้วก็ใบเกตเป็น
ใบเกตเอาเตี้ย
ตะกี้นี่แหละ
เจ้า
น้องเบียร์ถ่ายไว้หรือยัง
ยังน้องเบียร์
เจ้า
ถ่ายไว้กัน
แล้วก็ ไอ อีกอันนึงที่เราได้เอามานี่นะถ้ารองผู้ว่าเพิ่นลงมา
เจ้า
แล้วมันบ่เฉพาะคนเดียวที่จะเพิ่นจะมาเติมให้เขาเจ้าเนาะเปิดเปิ้นมามีหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ที่จะ
เจ้า
วันนี้เลย
ติดต่อเพิ่นก็จะ
ไม่จบเลย
ทำเลขให้ได้เร็วขึ้นเนี่ยจ้ะเจ้า
เจ้า
เพราะตอนแรกว่าจะเอาไป เอาไปสันติสุข สันติสุขที่ว่าเปิ้นอยากได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นน่ะ
เจ้า
ตอนแรกเป็นคนปกติอยู่ พอ ไอ้บัตรมา พอเขาเพิ่ไปช่วงไปทำบัตรซ้ำเป็นพิการทางตาเป็นตาปูดบวมออกมาแล้วสแกนหน้าบ่ผ่าน
เจ้า
บ่ผ่านปุ๊บก็เลยหมดช่วงบัตรพอดี พอหมดช่วงบัตรแล้วก็เลยบอกว่า ตอนนี้เราจะ
อืม
เออผู้ใหญ่บ้านเพิ่นพาไป เหมือนกับว่าจะเป็นภาระของชุมชนอะไรอย่างนี้เนี่ยแต่เจตนาของ
มันประชุมอยู่นะ
จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามา
ของ ที่เขานี้ต้องการว่าถ้ารองผู้ว่าไปแล้วก็จะได้ส่งต่อบัตรมันจะได้เร็วขึ้น
เจ้า
หรืออะไรอย่างนักขึ้น
น้องรบกวนตั้งแต่วันนี้ห้าสมัครก็
แต่เหมือนกับเพิ่นบอกว่า โอเคก็ถ้ามานี่ มันก็หลายหน่วยงานเนาะแต่เปิ้นมาเติมให้นอกจากของเรามีนี่ละที่เปิ้นอันนี้ได้
ก็บัจใจเพราะเปิ้นจะเอาภาพอำเภอเปิ้นจะสรุปแล้วรองผู้ว่าจะมาติดตามวันที่หนึ่ง
เจ้า
เจ้า
เปิ้นจะปาไปอีกอะโอโอเคมีเจ้าหน้าที่อยู่จะได้ ชื่ออย่างก็
มาเนาะ
คนที่จะไปสมัครศูนย์ภาษีอะ
นันพี่อ่ะ
ชื่ออย่างก็
นันพัฒน์เจ้า
นันนภัส นันนภัสกาวิยะ
นะนันนภัสกาวิยะ
เจ้า
เดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปตอนป้าเปิ่นไปสมัคร เอาอย่างของสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนวุฒิการศึกษาเอาก็เจ้า
ที่การศึกษาของ <laughs> บ้านบอกออกมา
เจ้าเจ้า
นอกสัมผัส
มันได้เก็บแอมได้หน่อย
นันนัน
นันพัฒน์
เออเดี๋ยวถ่ายรูปเพื่อนดอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้